สวัสดีครับเจอกับกิตติอีกแล้วครับวันนี้กิตติมาพระนครศรีอยุธยาครับมาโครงการบ้านไม้เก่าคือโครงการลุงนัทนะครับบ้านไม้เก่าทำบ้านแบบมืออาชีพลุงนัทนี่อยู่วงการไม้มาโหขอโทษนะเกือบยี่สิบปีแล้วท่านผู้ชมตั้งแต่อกวัยรุ่นนะจนอายุย่างก้าวหกสิบกว่าแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่คือบ้านทรงปัญญาหักมุกของลุงนัทนะครับตอบโจทย์ลูกค้าเราจัดโปรโมชั่นครับหลังนี้นะฮะราคาเต็มนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทลดให้หลายหมื่นรีบโทรมาเลยครับนะฮะหน้ากว้างหกเมตรลึกหกเมตรหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องรับแขก ขอโทษทีสองห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องรับแขกในห้องรับแขกมีห้องน้ำด้วยครับท่านผู้ชมแบบนี้ดีกว่าไม่เห็นภาพแล้วเราไปดูด้านในดีกว่าครับ นานๆนะฮะจะได้มาโครงการบ้านลุงนัทครับท่านผู้ชมเป็นยังไงครับ ผมตื่นเต้นด้วยเพราะอะไรฮะลุงนัทขายถูก หกคูณหกเนี่ย อ่าหกคูณหกเพื่อนๆออกมาเท่าไหร่ อ่าหกสามสิบหกตารางเมตรนะท่านผู้ชมราคานะถ้าเขาขายนะฮะเขาขายอยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น บาท นะ สี่แสนห้าหมื่น บาทถึง ห้าแสนห้าหมื่น บาทแต่ลุงนัทบอกว่าขายแค่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะฮะแล้วก็ให้ลูกค้าต่อรองครับต่อรองมาเลยครับใช้ความสามารถตัวเองครับอ่ะเรามาดูบ้านดีกว่าครับบ้านหลังนี้นะครับ ทรงปัญญาหักมุกนะลุงนัทบอกนะฮะขวาแป้นเกล็ดนะครับนะขวาเป็นเกล็ดคือภายนอกภายในแบบเตแบบข้าวบางใบนะเดี๋ยวเราไปดูด้านในหนึ่งซุ้มเขาเรียกหนึ่งระเบียงมีมานั่งอยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านนะด้านซ้ายนะฮะสามเมตรนะครับ นะครับแล้วก็มีอ่า ห้องอีกห้องหนึ่งก็คือทำเป็นห้องรับแขกก็ได้หรือเพื่อนๆบอกไม่อยากรับแขกเอารับแขกหน้าระเบียงนั่นแหละเอาทำเป็นห้องครัวแล้วกันในห้องครัวก็มีห้องน้ำด้วยอ่าสองห้องนอนอยู่ด้านหลังนะครับ นะหลังคามุงด้วยกระเบื้องเกรด เอ นะ อ่ากระเบื้องเกรด เอ นะครับอย่าลืมนะครับใครอยากได้บ้านราคา อ่าห้าแสนกว่าบาทลุงนัทขาย สี่แสนเก้าหมื่น บาทต่อรองได้อีกต่อเท่าไหร่ความสามารถของเพื่อนๆนะครับ บ้านหลังนี้นะครับความสูงอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหกสิบ ห้าหกสิบเซนนะถ้าให้สูงกว่านี้คุยกับลุงนัทครับต่อเสาได้นะต่อเสาได้นะครับเห็นไหมเป็นยังไงท่านผู้ชมบ้านสวยนะฮะ นะทำเสร็จใหม่ๆนะครับใครสนใจรีบโทรมาเลยนะครับวันนี้กิตติThaiTime Channel เอาบ้านของลุงนัทมาฝากอีกแล้วครับห่างหายจากการ มาโครงการบ้านลุงนัทไปนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรครับ มาสายดีกว่าไม่มานะครับหลังคามีหยดน้ำล้อมรอบ ฝีมือดีไฟระบบไฟนี่ลุงนัททำพร้อมเลยนะ ท่านผู้ชมเสาที่เห็นนะครับ อ่า บางเสาก็อาจจะเป็นเสาหลอกนะแต่ว่าไม่เป็นไรครับสูงต่ำเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหานะครับสามารถคุยกับลุงนัทได้ นะครับชายคาข้างหลังบ้านนะฮะเป็นไง สวยไหมครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมดูข้างในว่าลุงนัททำฝีมือเป็นยังไงฝีมือลุงนัททำมาสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีนี้ตกหรือยังอ่ากลับมาดูครับ บ้านหลังนี้นะครับใช้เสาหน้า ถือว่าเสาหน้าหกนะฮะอ่อนไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับนะคุยกับลุงนัทได้นะครับต่อรองได้บันไดทางขึ้นน่ะ เลียนแบบนะเลียนแบบรอห้าเลยนะ แต่ว่าช่องว่างมันกว้างไปหน่อยนะแต่ไม่เป็นไรนะใครชอบสไตล์นี้ลุงนัทก็ ทำนะตั้งแต่ไม้นะโอ้โหเดี๋ยวนี้ราคาไม้เนี่ยขึ้นหมดเลยนะท่านผู้ชมอ่าตาปูก็ขึ้นกระเบื้องก็ขึ้นทุกอย่างขึ้นหมดแม้แต่ลูกน็อตนะขอโทษขึ้นหมดเลยนะ แต่ว่าลุงนัทเนี่ยยังขายราคาแบบมิตรภาพอยู่นะครับนะครับเอากำไรน้อยๆนะครับไม่เอาเยอะนะครับพออยู่ได้ลุงนัทอยู่ได้อ่าลูกน้องอ่ะที่มาลูกน้องของลุงนัทอยู่ได้ลุงนัทก็เอาแค่นี้แหละครับไม่ได้หวังรวยอะไรมากมายครับโอเคนะครับยังค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปส่งบ้านให้ลูกค้าอีกโอ้โหใช้ใช้เยอะนะฮะค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดมากนะฮะขายราคานี้ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับท่านผู้ชมอ่าไม่ต้องห่วงนะครับอาจจะเป็นฟงเป็นฝ้าเนี่ยเดี๋ยวลุงนัทเนี่ยขัด ขัดแล้วลงสีให้ใหม่แล้วลงเงาให้ใหม่ไม่ต้องกลัวนะครับบ้านก็ธรรมดานะครับลุงนัทเนี่ยอยู่ติดถนนบางปะหันปทุมธานีนะฮะอยู่ติดถนนสี่เลนนะครับฝุ่นอาจจะมาจับบ้างธรรมดานะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวลงสีให้ใหม่นี่คือขึ้นมาแล้วระเบียงครับท่านผู้ชมหนึ่งระเบียงนะ ฝั่งด้านหน้าเนี่ยหันหน้าประตูเป็นประตูสไลด์นี่ก็คือหนึ่งห้องนอนแล้วนะ นี่ห้องนอนนะฮะผมใช้มือจับแล้วเปิดแล้วห้องนอนนะห้องนอนสามเมตรนะครับนี่ สามเมตรนะครับลวดลายไม้สวยงามครับข้างในนะฮะอย่างที่เห็นก็คือฝ้านะฮะตีขอโทษนะอ่าขวาห้องนะฮะระหว่างห้องนะตีแบบแนวตั้งนะครับก็เรียกว่าข้าวแบบบางใบนะครับมาดูหลุมฮะรูหลุมโอ้โหสองหลุมซ้อน นะครับสองหลุมซ้อน นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะระบบไฟลุงนัทใส่ไปแล้วไฟทรงซาลาเปาเป็นหลอด แอล อี ดี ประหยัดไฟเดี๋ยวผมไม่เข้าห้องโน้นนะครับผมเข้าห้องรับห้องนี้ก่อน นะครับผมเข้าห้องนี้ก่อนลองดูว่าห้องนี้เป็นยังไงบ้าง นะครับห้องนี้ก็บานประตูบานทึบนะครับนี่เป็นประตูบานสไลด์นี่จัดให้เลยครับทำเป็นห้องครัวน้อยๆนะฮะเนี่ยตรงนี้ก็ นะฮะขนาดสองคูณ นะ ห้องน้ำเนี่ยตรงนี้ก็ขนาด มีห้องน้ำด้วยแล้วก็ขอเป็นห้องครัวแล้วกันนะผมบอกว่าห้องรับแขกนี่ขอโทษด้วยนอกจากห้องนอนอีกห้องทำห้องรับแขกแล้วกันนะฮะนี่คว้าเพดานนะฮะหนึ่งห้องครัวน้อยนะฮะก็ถือว่าไม่ใช่น้อยนะฮะถือว่าถือว่าสองเมตรนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมห้องน้ำครับห้องน้ำนี่ห้องน้ำนะฮะปูสมาร์ทบอร์ดไว้แล้วนะครับอ่าไปปูกระเบื้องหน้างานนะครับอาจจะมุมมืดนิดหนึ่งขอโทษทีนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะฮะอ่ะห้องน้ำนะฮะหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำนะเราออกไปห้องนอนดีกว่าไปชมห้องนอนอีกทีนึงฮะท่านผู้ชม นะฮะมาห้องนอนนะฮะ นี่ฮะห้องนอนนะฮะสามเมตรนะครับสามนะฮะโอเคนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมดูฮะสวยไหมห้องที่หนึ่งทำเป็นห้องรับแขก ห้องนอนนี่ตัดไปจากห้องรับแขกเลย นะครับเออโหนี่ฮะสวยงามครับท่านผู้ชมเป็นไงฮะเป็นไงฮะลูกเล่นลุงนัทเนี่ยฝีมือใช้ได้เลยท่านผู้ชมนี่คือหนึ่งห้อง นอนนะครับความพิเศษก็คือมีบานประตูสไลด์นะฮะออกไปทางด้านข้างแล้วก็มีหน้าต่างทรงยาวนะฮะมีทั้งหมดสี่บานสี่อ่าหนึ่งช่องก็สี่บานนะท่านผู้ชมอาจจะมีมุมมืดเป็นขอโทษด้วย เป็นไงครับนี่ฮะมาดูผมกันแล้วกันอ่ะมาดูฮะเป็นไงบ้านหลังนี้นะฮะ พื้นที่ใช้สอยนี่เยอะเลยนะฮะตอบโจทย์ลูกค้าเลยครับขนาดนะฮะผมบอกให้ก็คือ เอานี่กว่า หกคูณหกนะครับตรงนี้คือระเบียง นะเป็นห้องระเบียงติดกับห้องรับแขกและตัดไปก็เป็นห้องนอนตรงนี้ก็เป็นห้องครัวแล้วเข้าห้องน้ำก็เข้าห้องครัวครับท่านผู้ชมนะครับก็ถ้าอยู่กันสองคนตายายนะฮะวางหัวไร่ปลายนาโดยเฉพาะรีสอร์ทนะครับคนไหนต้องการทำรีสอร์ทนะฮะทำแบบนี้นะฮะโทรหาลุงนัทเลยครับสำเร็จรูปนะฮะยกไปวางปั๊บเราก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรแต่ค่าขนส่งนะลุงนัทจะส่งให้กี่กิโลนะนะฮะก็ลองคุยกันดูนะครับหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำตอบโจทย์ลูกค้าเลยครับวันนี้กิตติขอบคุณมากที่ดูคลิปจนจบอยากซื้อบ้านไม้เก่าอยากซื้อบ้านน็อคดาวน์ที่ราคาถูกจัดโปรโมชั่นอยู่ราคา สี่แสนเก้าหมื่น บาทลดให้หลายหมื่นถ้าโทรมาต่อรองกับลุงนัทครับวันนี้กิตติไปก่อนนะครับเบอร์อยู่ใต้คลิปนะครับพร้อมราคานะฮะวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ